คุณผู้ชมครับ อากาศเย็นเนี่ยนะฮะมันมีผลต่อผิวของคุณนะฮะการดูแลนี่สำคัญมากๆ เดี๋ยวนี้นะฮะผมเชิญมาฮะคุณแคทณัฐนันท์บัวใหญ่มาพูดคุยกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแคทสวัสดีค่
อ
สวัสดีค่ะ
ะ
่าต้องคุยกับคุณแคทเลยเรื่องผิวพรรณเนี่ยนะฮะนะครับแนะนำให้เราฟังหน่อยครับ
ค่ะ
ก็วันนี้แคทนะคะจะเป็นตัวแทนจากพลูคาวพลัสตราพ่อทองชิดค่ะซึ่งถ้าใครที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ
ครับ
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันตกหรือว่าแพ้ฝุ่นแพ้อากาศค่ะ
ครับ
เหมือนตัวแคทเองนะคะ เวลาที่อากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ว่าจะแบบหนาวหรือว่าร้อนเนี่ยโอ้โหผื่นขึ้นมาเต็มตัวเลยค่ะ บางทีผื่นแดงก็ขึ้นหน้าอีกทำให้ใช้ชีวิตลำบากมากๆ แต่พอแคทนะคะได้ลองทานพลูคาวพลัสตราพ่อทองชิดค่ะ จะเป็นสมุนไพรแบบนี้นะคะ เป็นสมุนไพรไทยแท้ๆเลยค่ะ
อืม
อาการคือดีขึ้นมากค่ะ แล้วคนทั้งบ้านคนรอบตัวก็จะรู้ปัญหาตรงนี้นะคะ ว่าอาการเนี่ยไม่กลับมาอีกเลย และนอกจากนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ทุกคนเห็นอยู่เป็นปัญหาแต่ก่อนที่แคทเคยเจอค่ะ ไม่ว่าจะผื่นขึ้นตัวผื่นขึ้นคอนะคะ
ครับ
และก็มีหลายๆคนค่ะที่เคยดูรายการเราเมื่อปีที่แล้วนะคะกับ
ครับ
ZAAB TODAY
จ้ะ
ไปซื้อตามค่ะ มีคุณลุงจากทางบ้านนะคะ เขาบอกว่าทานแล้วดีขึ้นมาก เพราะว่าคุณลุงที่มาปรึกษาค่ะ จะเป็นคุณลุงที่มีปัญหาในเรื่องของภูมิคุ้มกันต่ำ
อืม
นี่คุณลุงนะ
น้ำเหลืองไม่ดีใช่
นี่คนนี้นะ
ครับ
ค่ะ
คะ เป็นผู้ใช้จริง
ใช่ค่ะ คุณลุงบอกว่าโหแต่ก่อนนะคือคันตามผิวคันตามร่างกายเยอะมากเกาจนเป็นแผลเลยค่ะ ไม่กล้าใส่เสื้อแขนสั้นไม่กล้าใส่พวกกางเกงขาสั้นออกจากบ้านเลย เพราะว่าเกาแล้วแผลก็คือแบบเยอะมากเป็นรอยดำรอยขรุขระต่างๆ แต่พอหลังจากได้ลองทานโปรคาวพลัสตราพ่อทองชิดไปแล้วนะคะ ตอนนี้คือกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เลยค่ะ แผลที่เคยเกาก็คือหายไวมากค่ะ
คืออากาศเย็นอากาศแห้งมันมีผลกับผิวจริงๆเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
พอมันคันอ่ะคนมันก็จะไปเกาเกาก็ขึ้นผื่นแบบนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ โดยเฉพาะใครที่บอกว่าภูมิคุ้มกันไม่ดีหรือว่าผิวแพ้ง่ายอย่างแพ้อากาศอย่างนี้แพ้ฝุ่นเนี่ยโหช่วงนี้อาจจะต้องแบบคิดหนักเลยค่ะ
เออ ครับ
แล้วก็พลูคาวพลัสตราพ่อทองชิดนี้นะคะ เขาจะใช้นวัตกรรมใหม่ล่าสุดคือ Green Extraction นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเอาพลูคาวออกมาสกัดค่ะ ให้ได้สารสกัดแบบครบถ้วน โดยที่ตัวสารสกัดไม่ถูกทำลายไปเลยนะคะ ฉะนั้นถ้ามีปัญหาในเรื่องของผื่นคันตามร่างกาย ผื่นแดงตามตัวตามใบหน้าตามผิวคือสามารถใช้ได้เลยค่ะ ก็คือใช้แล้วจะเห็นผลแน่นอนนะคะ ด้วยความที่เราเป็นสมุนไพรไทยแท้ๆเลย อันนี้เนี่ยคืออยากจะให้ลองจริงๆค่ะ
ครับสารสกัดตั้งแต่พลูคาวมีอะไรบ้างอะฮะ
สารสกัดหลักๆของเราก็จะเป็นพลูคาวใช่ไหมคะที่บางพื้นที่เนี่ยจะเรียกว่าผักคาวตอง
ครับ
เขาจะเป็นสมุนไพรไทยค่ะ ที่ออกฤทธิ์แบบร้อนนะคะ จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งเชื้อไวรัสนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน นอกจากพลูคาวแล้วค่ะ ก็จะมีพวกขมิ้นชันนะคะ มีกระชายขาว มีใบบัวบก มีซิงค์ แล้วก็พวกวิตามินด้วยค่ะ ฉะนั้นในหนึ่งกระปุกเนี่ย ทุกคนก็จะได้สิ่งที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแน่ๆค่ะ
ค่ะหนึ่งกระปุกนี่เราต้องทานยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ
คือหลักๆเลยนะคะ ถ้าใครที่เคยมีปัญหาในเรื่องของภูมิคุ้มกันมาตั้งแต่กำเนิดเลย หรือว่าน้ำเหลืองไม่ดี แพ้ฝุ่นง่ายแบบแคทเนี่ยคือแนะนำเลยค่ะว่าช่วงแรกให้ทานวันละ สอง แคปซูลก่อน ทานไปเรื่อยๆจนครบเซตนะคะ
อืม
พอรู้สึกว่าอาการดีขึ้นผดผื่นลดน้อยลงค่ะ ก็จะเหลือแค่วันละ หนึ่ง แคปซูลทุกวันไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายในระยะยาว แล้วก็วันนี้นะคะที่เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งทางแบรนด์เราค่ะก็จะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกัน
ครับ จ้ะ โอ้โห มาครั้งที่แล้วขายไม่ทันเลย
ใช่ค่ะ หมดไวมาก
อืม
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครที่บอกว่าชมอยู่เตรียมกดสายเข้ามาหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ข้างล่างได้เลยนะคะเพราะว่าเราจัดโปรพิเศษให้มากๆเลยค่ะ
ครับ
กับพลูคาวพลัสตราพ่อทองชิดนี้นะคะ ปกติขายอยู่ที่กระปุกละ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้ค่ะพิเศษที่เราได้กลับมาเยือนรายการ ZAAB TODAY นะคะ
ครับ
ก็จัดโปรให้เลยค่ะ ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่ง ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะอันนี้จะเป็นโปรเปิดใจค่ะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะลอง หรือว่าถ้าใครที่บอกว่าทานอยู่แล้ว แล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ อยากจะซื้อตุนเพื่อความคุ้มค่า เราจะมีโปรโมชั่นแบบเป็นเซ็ตนะคะ ซื้อ สอง แถม สาม ค่ะ ในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งก็จะได้เป็นสมุนไพรพลูคาวพลัสตราพ่อทองชิดนี้ สอง กระปุกนะคะ แล้วก็จะได้ครีมตัวใหม่ของพลูคาวพลัสตราพ่อทองชิดอีก สอง หลอด ได้สบู่ของพลูคาวพลัสอีกด้วย หนึ่ง ก้อน ถือได้ว่าคุ้มมากๆในราคาเซ็ตละ หกร้อยเก้าสิบ บาท โทรมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า แปด ห้า สาม ห้า ห้า สาม หรือว่าจะเป็น add ไลน์ภูคาว หนึ่งหกแปดแปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ข้างล่างหน้าจอนี้เลยค่ะ สะดวกมากๆ เราให้สิทธิ์เพียงแค่ หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้นนะคะที่สั่งจองในรายการ
ครับ
มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะ หนึ่งร้อย สิทธิ์เท่านั้นนะคะ ใครเร็วใครได้ค่ะ
อ๋อมีมีรีวิวมาไหมฮะ
อืมเห็น ค่ะ
โอ้ยรีวิวของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่านอกจากที่เอามาฝากกันในรายการนี้เนี่ยสามารถไปดูเพิ่มเติมจากทางเพจได้เลย
ครับ
อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ใช้จริงจากทางบ้านค่ะ ที่กลับมาพูดให้ฟังว่าประทับใจจริงๆนะคะ และหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้คือฝุ่นเยอะมากเลยใช่ไหมคะ บางทีเราออกไปทำงานมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ขึ้นมาละเต็มตัว
ครับ
คือใช้เวลายังไงก็คือไม่หายอาบน้ำให้สะอาดก็ยาก
อืม
เราต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีด้วย ฉะนั้นในเรื่องของการทานผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพ และมาจากสมุนไพรเนี่ยก็คือจะช่วยได้เยอะๆเลยค่ะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเราได้ในระยะยาว เพราะว่าถ้าร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ
ครับ
ก็จะช่วยปกป้องจากมลภาวะต่างๆ ได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับวันนี้มีสินค้าใหม่มาด้วย
อื ม
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
อันนี้ก็คือดีมากๆเช่นกัน
ครับ
ถ้าตอนนี้ใครที่บอกว่าอยากจะทานไปด้วย แล้วก็ทาไปด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นครีมตัวใหม่ของพลูคาวพลัสตราพ่อทองชิดค่ะ เนื้อครีมจะเย็นนะคะ แล้วก็ซึมเร็วมากค่ะ อันนี้จะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นนะคะ
ครับ
จริงๆดูจากหน้าจอก็ได้ อันนี้เนี่ยคือเขาจะแบบซึมไวมาก แล้วมีความเย็นทาแล้วไม่ร้อนค่ะ วิธีการใช้นะคะ สามารถทาไปบริเวณผิวที่เรารู้สึกว่าคันได้เลย เป็นผดผื่นคันนะคะ ตุ่มใสน้ำเหลืองเสียต่างๆ ได้ แมลงสัตว์กัดต่อยก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้เขาจะช่วยเราในเรื่องของลดอาการแพ้ลดผดผื่นคันนะคะ
โอ้ดีครับ
แล้วก็ช่วยสมานแผลมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวอีกด้วย ที่สำคัญเลยค่ะ เด็กสามารถใช้ได้นะคะ
อืมค่ะ
ผู้ใหญ่ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน คนที่บอกว่าผิวแพ้ง่ายนี่คือใช้ได้
โอ้ยอดเยี่ยม
เพราะว่าสำหรับครีมตัวนี้ของเรานะคะ จะไม่มีส่วนผสมของพาราเบน ไม่มีส่วนผสมของพวกน้ำหอมต่างๆค่ะ
ครับ อ่านะฮะไหนขอโปรสักทีหนึ่งฮะ
โปรตอนนี้คือคุ้มมากๆเลยค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้อยสายแรกเต็มไปแล้วเหรอ
โอ
อ้าวเหรอคะ
อ้าวเพิ่มได้ไหม
้
โอ้ย
อ่ะแหมเพิ่งจะให้บอกโปรเองเอาไง
อ๋อ
ทีมงานบอกว่าให้อีก
ดี
สามสิบ เซตสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่าเอาครับครับ
ก่อนที่เราจะปิดรายการลงค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ กับโปรเปิดใจสำหรับท่านที่บอกว่าชมอยู่แล้วอยากจะลองหรือว่าเพิ่งเคยมาเจอกันนะคะ กับพลูคาวพลัสตราพ่อทองชิดเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นสารสกัดจากสมุนไพรไทยพื้นบ้านแท้ๆเลยนะคะ มีงานวิจัยรองรับค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังเป็นสมุนไพรที่มีชื่อเสียงมากๆ กระปุกนี้ ปกติเราขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะกับรายการ ZAAB TODAY จัดโปรให้หนึ่งแถมหนึ่งในราคาพิเศษเลยค่ะ สามร้อยเก้าสิบ บาท จ่าย สามร้อยเก้าสิบ บาท ได้ไป สอง กระปุกเลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางฟรีส่งฟรีทั่วประเทศ และถ้าอยากจะได้แบบคุ้มๆค่ะ ซื้อไปตุนหลายๆเซตได้เลย เรามีแบบเป็นเซตให้ ซื้อ สอง แถม สาม ในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งทุกคนนะคะจะได้รับเป็นสมุนไพรพลูคาวพลัสตราพ่อทองชิดนี้ค่ะ สอง กระปุกด้วยกัน แล้วก็จะได้รับครีมของพลูคาวพลัสตราพ่อทองชิดอีก สอง หลอด แล้วก็ยังมีสบู่แถมให้ด้วยค่ะ นี่เลย อันนี้เนี่ยซื้อ สอง แถม สาม ในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สามสิบ สิทธิ์สุดท้ายแล้วนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ หรือว่ายกหูโทรหาทีมงานได้เลยนะคะ สามสิบ สิทธิ์สุดท้ายท้ายสุดจริงๆแล้วค่ะ ราคาดีมากนะคะ ถ้าจบรายการไปไม่ได้แบบนี้แล้วนะคะ จะเป็นราคาปกติแล้วค่ะ
คุ้มจริงๆนะ
คุ้มมาก
นี่โปรไหนก็คุ้มนะ
จริง ๆค่ะย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกสักหน่อยได้ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าแปดห้า สามห้าห้าสาม นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าแปดห้า สามห้าห้าสาม โทรมาตอนนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอข้างล่างเลยก็ได้นะคะ สะดวกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อ่านะฮะรีบโทรมานะครับพลูคาวพลัสนะครับพ่อทองชิด
อืม
ศูนย์หกหนึ่ง เก้าแปดห้า สามห้าห้าสามเป็นไง
ใช่ค่ะราคาดีมาก
ชอบการอ่านหมายเลขโทรศัพท์ของพี่ก๊อฟมากที่สุดเลยค่ะ จำง่ายเลย
ขอบคุณคุณแคทมากขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก ๆ เลยค่
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าพักสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
ะ